อาการหลังเป็น stroke จะทรุดลงไปอีกไหม หรือจะเป็นยังไง วันนี้ไปดูกันนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ ReBRAIN เราก็จะมาเล่าให้ฟังถึงอาการของคนไข้หลังเป็น stroke ว่าอาการเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน จะดีขึ้น หรือจะแย่ลงไปเรื่อยๆ สิ่งนี้นะครับในทางการแพทย์เราจะเรียกว่าการดำเนินโรคนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงของตัวอาการในแต่ละ stage ในแต่ละระยะนั่นเอง เริ่มต้นเลยก็คือถ้าเป็นคนปกตินะครับเราจะมีแรงปกตินะครับสามารถทำกิจกรรมทุกอย่างได้กำลังกล้ามเนื้อทำได้ทุกอย่างต้านแรงได้ยกของได้ อันนี้คือเกรด 5 ถ้าเราเป็น stroke ขึ้นมา 1.1 ช่วงเวลา อาการของเราจะทรุดลงภายใน 24 ชั่วโมงเลยครับ เป็นหลักชั่วโมงเลยแล้วก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆกำลังที่อยู่ในเกรด 5 เนี่ยอาจจะอ่อนแรงมากขึ้น ระดับเหลือเกรด 2 เหลือเกรด 1 หรือว่าไม่มีแรงเลยขยับไม่ได้เลยคือเกรด 0 อาจจะเป็นไปได้ ขึ้นอยู่กับว่าเป็นหลอดเลือดเล็กหรือหลอดเลือดใหญ่หลังจากที่เป็นแล้วนะครับในช่วงนี้เนี่ยผมให้เป็นช่วงแรกเลยคือช่วงที่อาการทรุดลงหนักมากจำเป็นที่ต้องรับการรักษาทางการแพทย์ซึ่งช่วงนี้เนี่ยลักษณะของอาการตั้งแต่ที่เราเจอที่บ้านที่เป็นกับอยู่โรงพยาบาลมีโอกาสครับที่คนไข้จะอาการทรุดหรือแย่ลงไปอีกถ้าที่บ้านอ่อนแรงนะแต่ยังพอยกแขนได้บ้างไปถึงโรงพยาบาลอาจจะยกแขนไม่ได้แล้วหรือรักษาในช่วงครึ่งวันแรก1วันแรกอาจจะมีอาการทรุดหรืออ่อนแรงลงไปอันนี้คือการดำเนินโรคปกตินะครับหลังจากนั้นนะครับที่อาการทรุดลงไปผ่านพ้นระยะเวลาของการรักษาทางการแพทย์แล้วคุณหมอดูแลอะไรเรียบร้อยแล้วช่วงระยะเวลาประมาณ5วันถึง7วันอาการที่ทรุดลงไปแล้วเนี่ยจะเริ่มคงที่หมายความว่าจะไม่ค่อยแย่ลงไปมากกว่านี้อาการที่คงที่นะครับคุณหมอก็จะเริ่มให้ออกจาก ICU ไปอยู่ห้องปกติแล้วก็เริ่มทำกายภาพบำบัดถ้าเกิดเราพูดถึงในกรณีปกติที่ไม่ได้ทำกายภาพนะโดยปกติเนี่ยร่างกายก็จะค่อยๆฟื้นฟูหรือว่าซ่อมแซมร่างกายสมองส่วนที่หยุดทำงานให้กลับมาทำงานโดยอัตโนมัติอยู่แล้วโดยพื้นฐานซึ่งการฟื้นฟูเนี่ยในระยะพ้นจากช่วงแรกไปก็คือช่วงที่2เป็นช่วงเริ่มการทำกายภาพบำบัดช่วงการฟื้นฟูละช่วงนี้จะเป็นช่วงที่จะมีแรงกลับมาเร็วที่สุดจะมีโอกาสฟื้นตัวได้เร็วที่สุดหรือที่เราเรียกว่าช่วง Golden Period นั่นเองซึ่งช่วงนี้ครับแรงที่มากขึ้นเนี่ยก็จะค่อยๆมาในช่วงต้นๆเราจะเห็นว่าแรงอาจจะกลับมาเป็นเกรด2เกรด3เริ่มยกแขนได้ภายใน1อาทิตย์หรือบางคนนะครับที่เป็นไม่ได้หนักมากสมองตายไม่ได้เยอะอาจจะกลับมาเดินได้ภายในอาทิตย์เดียวเลยมีแรงกลับมาเกรด5ในอาทิตย์เดียวเลยก็เป็นไปได้นะครับแต่ระหว่างช่วงนี้นั่นเองก็มีโอกาสสำหรับคนไข้บางคนที่อาจจะมีอาการเยอะแรงเริ่มมีก็จริงสิ่งที่จะตามมาก็คืออาการเกร็งอาการเกร็งที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเราไม่ได้ควบคุมอยู่ดีๆพอเรากระตุ้นแรงเรื่อยๆแขนงอแขนเกร็งโดยอัตโนมัติลักษณะนี้เราเรียกว่า spastic ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นในคนไข้บางคน เป็นการดำเนินโรคปกติของตัวโรคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจออาการนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ในทางกายภาพบำบัดก็มีเทคนิควิธีที่จะไม่ส่งเสริมให้อาการเกร็งมากขึ้น และจะค่อยๆลดลงไปได้ รวมไปถึงกำลังกล้ามเนื้อครับ แรงของเรา ถ้าเราฟื้นฟูได้ในระดับเกรด 3 กำลังกล้ามเนื้อเนี่ยจะคงที่และค่อยๆดีขึ้นถ้าเรามีการทำกายภาพบำบัดต่อเนื่อง หลังจากผ่านพ้นระยะเวลาประมาณ 6 เดือนไปแล้ว อาการของเราแรงกำลังกล้ามเนื้อจะไม่ทรุดลงไปอีก จะไม่มีอาการผิดปกติขึ้นมาอีก นั่นหมายความว่าการเป็น stroke รอบนี้ อาการเราสิ้นสุดและจบลงแล้ว ตอนนี้จะไม่แย่ลงไป ถ้าคนไข้บางท่านที่มีอาการเกิดขึ้นใหม่ หรือเป็นอาการแปลกๆที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนที่ 4 เดือนที่ 5 เดือนที่ 6 หลังๆเนี่ยนั่นหมายความว่าอาจจะมีความผิดปกติ หรือมีภาวะแทรกซ้อนโรคอื่นๆเกิดขึ้น จะมีบางกรณีนะครับ ที่คนไข้บางท่านมีอาการหลังที่เป็นมาแล้ว 6 เดือน 1 ปี อาจจะมีอาการชัก หรือมีอาการอ่อนแรงมากขึ้น หรืออาการอื่นๆก็ตามแต่ ต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ แนะนำว่าต้องไปหาคุณหมอใหม่ และนั่นคือโรคใหม่ที่เกิดขึ้นของเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเป็น stroke ในรอบที่ผ่านมา ทั้งหมดนี้นะครับคือการเดินทางของอาการในคนไข้ที่เป็น stroke ซึ่งทุกคนจะเดินทางผ่านเส้นทางแบบนี้เหมือนกันหมดเลย ก่อนไปรับชมเนื้อหาถัดไป มารู้จักกับทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดกันก่อนนะครับ
พี่ๆทุกคน ตอนนี้ ReBRAIN มี YouTube Member แล้วนะคะ พี่ๆเข้าไปที่หน้าหลักแล้วก็กดจอยตรงนี้นะ อย่าลืมนะคะ
สำหรับผมและทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดพวกเราเป็นทีมนักกายภาพที่มีความชำนาญในการฟื้นฟูคนไข้โรคหลอดเลือดสมอง มีบริการไปฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับ ปัจจุบันให้บริการในพื้นที่กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ นอกจากนี้ครับ ReBRAIN เรายังมีศูนย์ฟื้นฟูโกลเด้นไทม์ตั้งอยู่ที่เมืองทองธานี มีทีมสหวิชาชีพ นักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด นักจิตวิทยา คุณหมอฝังเข็ม รวมไปถึงทีมแพทย์พยาบาลที่อยู่ตลอด 24 ชั่วโมง พี่ๆสามารถมาค้างคืน และทำกายภาพบำบัดกับ ReBRAIN ทุกวันที่ศูนย์ฟื้นฟูโกลเด้นไทม์ได้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาคลินิกกายภาพ ศูนย์ฟื้นฟูดูแล หรือนักกายภาพบำบัดที่บ้าน ยังไงฝากแนะนำทีม ReBRAIN ให้หน่อยนะครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เล่าวันนี้นะ อยากให้พี่ๆทุกคนเข้าใจแล้วก็รู้ว่าการเดินทางของอาการหลังเป็น stroke จะเป็นยังไง ถ้าเกิดพี่ๆผ่านพ้นช่วงแรกไปแล้ว ให้สบายใจได้เลยครับว่าอาการจะไม่ได้ทรุดลงไปเพิ่มเติมแล้วนะ หรือว่าถ้าเกิดระหว่างฝึกมีอาการเกร็งเกิดขึ้น ให้รู้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวล อันนี้คืออาการปกติ หรือเป็นการเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของโรค stroke นั่นเองสำหรับวันนี้นะครับ ReBRAIN ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปวิดีโอของ ReBRAIN ถ้าพี่ๆมีคำถามสามารถไปถามได้ในรายการคุยกับหมอโจ้ในเพจ Facebook Live ReBRAIN กายภาพบำบัดนะคะ เราจะมีไลฟ์กันแบบนี้ทุกๆวันพุธตอน 11:30 นค่ะสำหรับคลิปวิดีโอความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ReBRAIN กายภาพบำบัด เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน 10 โมงเช้า ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามและกดส่งต่อให้เพื่อนๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ReBRAIN ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ